พ่อจะไปทำงานนะครับน้องมีตังก็อยู่กับคุณปู่นะครับ วันนี้ น้องมีตังก็อยู่กับคุณปู่ฝนตกแล้วมีตัง ฝนตกแล้วอยู่กับปู่นะ มีตังฝนตกแล้วอยู่กับปู่นะ รู้เปล่าพ่อไปทำงานก่อน รู้เปล่า bye bye ดิลูก bye bye พ่อก่อนเร็ว ไม่ bye bye เลย bye bye ก่อนเร็ว เร็ว มานี้มาทางนี้โอ้โหเราไม่ได้ เราหมดวัยที่จะโตที่จะเล่นรถเข็นแล้วลูก พ่อไปทำงานก่อนเร็ว หอมแก้มพ่อก่อนเร็ว เร็ว พ่อหอมมากมา หอมหอมพ่ออีกทีนึงเร็วเร็วหอมพ่ออีกทีนึง เร็ว เร็วดิ มีตังเร็ว หอมแก้มพ่ออีกทีนึงเร็ว เร็วพ่อหอมมาก อือหือ มันน่ารักแท้ล่ะหืม แปะมือดิ แปะมือปู่ดิแปะมือปู่ แปะมือปู่ดิ
เร็ว
แปะมือปู่ดิ
แปะ อีกที <laughs> โดด
โดดโดดโยงเลยเต้นเต้น ไปแล้วพอไปแล้ว bye bye นี่นะมามานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว พ่อจะไปแล้วเร็ว พอไปนะ อือหืออ้ำอ้ำอ้ำ อื้อหือ มาเร็ว มาหอมแก้มพ่ออีกทีมาเร็วมาเร็วหอมแก้มพ่อนี่ หอมทางไหนทางนี้ อือหือ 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 ไปนะ bye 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 ก่อนเร็ว ไปแล้ว